เมตตา เมตตาธรรมเป็นเครื่องค้ำจุนโลก นะโลกนี้จะอยู่เย็นเป็นสุขได้ก็เพราะอาศัยเมตตา นะเป็นสำคัญนะอาศัยเมตตาเป็นสำคัญ เราทุกคนก็อยากจะได้เมตตานะบางทีเราก็ไป ให้ ผู้ทรงวิทยาคุณ นะผู้ทรงวิทยาคุณเจิม หน้าผากนะบอกลงนะเมตตา ปิดทอง เขาเรียกอะไร จำไม่ได้แล้ว นะเนี่ยเกี่ยวกับเมตตากันละกันว่าอย่างนั้นเถอะ นะที่เขาทำกันนะ แต่จริงๆแล้วเมตตา มันเกิดที่ใจมนุษย์ นะเมตตามันเกิดที่ใจมนุษย์ เมตตาเป็นคุณสมบัติ นะเป็นคุณธรรมนะถ้าหากว่าเราเจิมใจ ถ้าเราเจิมใจด้วยการมีสติเมตตาก็เกิดขึ้น นะเจิมใจ นะเจิมใจด้วยการ สวดมนต์และก็น้อมจิตไปสู่ความเมตตา ทำให้นึกถึงเรื่องเมื่อนานมาแล้ว นะสมัยนั้นอาตมายังเป็นพระบวชได้พรรษาแรกๆเป็นพระบวชได้พรรษาแรกๆก็มี โยม เขา ไปเยี่ยมทิดคนหนึ่ง นะที่ อำเภอสุไหงโกรกนะจังหวัด นราธิวาสอำเภอสุไหงโกรกจังหวัดนราธิวาส ทิดคนนี้เขาเป็นร้อยโทยศสมัยนั้นนะ แล้วก็ชวนพระ ชวน ลูกศิษย์วัดนะไปเที่ยวบ้านเกิดเขา เขาอยู่สุไหงโกรก เขาก็ไปกันแต่อาตมาไม่ได้ไป ถึงสุไหงโกลกนะไปแค่ นครศรีธรรมราชไปไหว้พระธาตุนคร อาทิตย์เขาก็มารับอาตมาที่นครศรีธรรมราช เขาก็ล่วงหน้ากันไป นะก็ คือมีเรื่องเกิดขึ้นอย่างนี้ญาติโยม คือมันมีเด็กวัดน่ะที่เขาติดตามไปด้วยเนี่ย พอไปถึงบ้านของทิศแล้วเนี่ยก็เปิดกระเป๋า ก็พบว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เอาของใช้ส่วนตัวบางอย่างมานะ ดูเหมือนจะเป็นพวก สบู่หรือยาสีฟันอะไรประมาณนี้ ตอนนี้ตรงหน้าปากซอยทางเข้าบ้านทิศคนเนี้ย ตอนที่รถวิ่งมาเนี่ย มันมีร้านขายของชำอยู่ นะเขาก็เห็นมันอยู่หน้าปากซอย เดินมาจากบ้านทิศคนนี้ก็ไม่ไกล แล้วทิศเขาก็ขับรถมาทั้งวันก็เหนื่อย เด็กวัดคนนี้เขาก็เลยเกรงใจ เกรงใจทิศเขาก็ไม่ได้บอกกับใคร ก็เดินออกจากบ้านมานะเพื่อไปหน้าปากซอยมันมีร้าน ค้าชุมชนนะในชนบทอะไรเงี้ย เขาก็กะว่าจะมาซื้อของใช้ส่วนตัวนั่นแหละ นี้ตอนเดินกลับไปก็ไม่มีอะไรนะญาติโยม นะ แต่พอตอนเย็นวันนั้นน่ะสิ เพื่อนบ้านแห่กันมา 3-4 คน เพื่อนบ้านแห่กันมา 3-4 คน บอกมาขอดูตัวเด็กคนนี้ ทิศเขาก็แปลกใจ เขาก็เอ๊ะเด็กคนนี้มันไปทำอะไรสร้างปัญหาอะไรหรือเปล่าเขาก็ไม่สบายใจ เขาก็เลยขอโทษขอโพย เพื่อนบ้าน 3-4 คนบอกอ๋อเด็กเขาไม่ได้สร้างปัญหาอะไร แต่ที่เขามาดูตัวเนี่ยเพราะเขาแปลกใจ แปลกใจยังไงพระคุณเจ้าและเจริญพรญาติโยมอยากทราบหรือไม่ คือทางโน้นเนี่ยบางทีกลางค่ำกลางคืนมันก็ไม่ค่อยปลอดภัย นะมันก็ไม่ค่อยปลอดภัยอย่างที่เราก็ทราบกันอยู่ นะเขาก็เลยนิยมที่จะเลี้ยงสุนัขดุๆเอาไว้ นะพอกลางคืนเนี่ยเขาก็ปล่อยออกมานะ เพื่อป้องกันภัยนะ แต่วันนั้นเนี่ยสุนัขเนี่ยมันหลุดมาตอนกลางวันเนี่ย นะ แล้วทีนี้ก็เป็นพันธุ์ร็อตไวเลอร์ นะ เด็กเนี่ยเขาก็เดินมา แล้วสุนัขเนี่ยมันก็ปรีออกไป พอไปถึงตัวเด็กเขาก็ เลียที่หลังเท้าเด็ก เลียที่หลังเท้าแล้วก็กลิ้งไปกลิ้งมาเหมือนเป็นญาติโยมที่ เคยเลี้ยงกันมาเป็นร้อยปีแล้วไม่ได้เจอกันแล้วคิดถึงกันมากเลยอย่างเงี้ย แต่เจ้าของก็ดูแบบ ดูด้วยสายตาแต่ไม่ได้พูดอะไรเพราะว่าสุนัขมันไม่ได้ทำร้ายเด็กคนนี้นะ เด็กมันก็ลูบหัวสุนัขเล่นอะไร แล้วก็ เดินกลับมาเนี่ย เป็นที่มา ที่หลายๆคนแปลกใจแล้วก็เลยต้องมาดูตัว เขาบอกว่าอยากจะรู้ว่าห้อยพระอะไรดี ที่มาเนี่ยอยากจะรู้ว่าห้อยพระอะไรดี ของดีอะไรอยากจะรู้บ้าง อยากจะเอามาห้อยบ้างนะ เด็กเขาก็งงๆนะเขาก็งงๆนะเขาเป็นเด็กนะเด็กวัดเขาก็งงๆแต่ความจริงแล้วเด็กคนนี้ เขาชอบสวดเมตตาใหญ่เป็นประจำนะเวลาเขาอยู่วัดเนี่ย อาตมาชอบบอกเขาว่า ให้สวดเมตตาใหญ่ ให้สวดเมตตาใหญ่ เพราะเมตตาใหญ่เนี่ยดีหลวงพ่อจรัญท่านสอนแล้วก็เอามาสอนลูกศิษย์ คือสมัยโน้นเนี่ยญาติโยม เขายังนิยมที่จะเอาเด็กไปฝากวัดกันอยู่ เพื่อให้พระเลี้ยง แล้วก็เด็กก็ไปเรียนหนังสือ นะหลวงพ่อท่านก็รับเลี้ยงไว้แล้วก็เด็กคนไหนสนิทกับพระองค์ไหนก็ไปอยู่กุฏิพระองค์นั้น แต่ว่าปัจจุบันมันไม่มีแล้วนะแบบเนี้ย นะไม่มีแล้ว คือหลวงพ่อท่านเป็นพระมีบุญบารมีมาก โรงเรียนสิงห์บุรีเป็นโรงเรียนดังสมัยโน้น เด็กที่โรงเรียนสิงห์บุรีเนี่ยสอบเข้ามหาวิทยาลัยดังๆได้เยอะเข้าจุฬาเข้าธรรมศาสตร์ อะไรพวกเนี้ยศิริราชอะไรเงี้ยนะ เขาก็นิยมเอาลูกหลานไปฝากเขาก็จะไป ไว้ที่วัดอัมพวัน หลวงพ่อก็เลี้ยงเพราะว่าหลวงพ่อท่านมีโรงทานเลี้ยงทั้งวันอยู่แล้ว เนี่ยเด็กพวกนี้มันก็มาสนิทกับพระนะเราก็ได้ถือโอกาสสอนนะสอนให้ สวดมนต์ให้อะไรเงี้ย เด็กเขาก็ไม่ได้มีอะไรนะเขาก็แค่สวดมนต์นั่นแหละญาติโยมเจริญเมตตา แต่มาถึงได้กล้าพูดไงว่าจริงๆเมตตาเนี่ยเกิดที่จิต นะเกิดที่จิต จิตเนี่ยมีเมตตาเมื่อไหร่ทุกอย่างรอบข้างก็จะดีตามไปหมด เพราะว่าเมตตาเป็นเครื่องค้ำจุนโลก ให้สงบเย็นนะเดี๋ยววัน พรุ่งนี้ก็เป็นวันพระนะขึ้น15ค่ำเดือน3แล้วก็เดี๋ยววันนี้ก่อนญาติโยมจะออกไป นะโยมก็มาที่ตรงข้างหน้าตรงกลางนี้ มาอธิษฐานกับไม้กับมือยอดฉัตรที่เดี๋ยวเราจะไปยก ไว้ที่อุโบสถวัดป่าดอยภูคาวันที่6และ7วันที่6และ7เนี่ยนะจะอันนี้เป็นยอดนะ ตัวฉัตรก็จะ สูงหลายเมตรแล้วก็ขนาดกว้างมันก็ฐานข้างล่างเนี่ยตัวล่างน่าจะใหญ่ประมาณขนาดนี้มั้งแล้วก็ไล่ระดับไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าโบสถ์สูงไงนะถ้าทำเล็กๆมองจากข้างล่างไปก็จะเป็นไงโยม ก็จะพิ้วเลยเพราะนั้นมันก็ต้องได้สัดส่วนนะเพราะนั้นฉัตรก็จะใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นยอดนะ แต่สมัยก่อนเนี่ยเขาก็นิยมทำเป็นทองเหลืองกัน นะเป็นทองเหลืองเป็นทองแดงอะไรก็แล้วแต่ นะแต่มันก็มีสนิมนะสนิมขุม นะแต่ว่าตอนหลังนี่เราก็มี โลหะรุ่นใหม่ๆที่ได้ผลดีเช่นสแตนเลส นะสแตนเลสนี่ก็จะทน ต่อการกัดกร่อนอยู่ได้นานไม่มีสนิม ยกเว้นไปโดนเกลือ นะถ้าโดนเกลือสแตนเลสก็จะมีปัญหาได้แต่ก็อยู่บนยอด สูงขนาดนั้นก็คงไม่น่ามีปัญหาเรื่องเกลือ และอย่างหนึ่งจังหวัดน่านก็ไม่ใช่จังหวัด ชายทะเลนะไม่ใช่จังหวัดชายทะเล ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร นะสแตนเลสก็อยู่ทนนะเป็นร้อยปี ทีนี้บนยอดเนี่ยในวันงานเล่าให้ฟังว่า พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวัดจังหวัดน่าน ท่านก็จะมาบรรจุ พระบรมสารีริกธาตุพร้อมด้วยพระยอดธงเนื้อเงิน ที่พวกเราหล่อถวายเป็นพุทธบูชาเนี่ย ไว้ นะแล้วเขาก็จะเชื่อมติดไว้บนยอดบนสุดนะแล้วก็ ทำพิธียกในวันที่7วันที่7ก็พอดีว่าจะจัดงานเสาร์อาทิตย์ ก็ไม่ได้ต้องขออภัยเพราะว่าวันอาทิตย์เขามีเลือกตั้งกันพอดีเลย ครั้นจะล่นมาอีกอาทิตย์หนึ่ง มันก็เป็นช่วงตรุษจีน คนเขาก็ไม่ค่อยสะดวกกัน ครั้นจะเลื่อนอีกสัปดาห์นึงก็ปลายเดือนแล้ว โยมเขาก็บอก มันยุ่งช่วงปลายเดือนทำงานเนี่ย มันต้องเคลียร์บัญชีอะไรกันวุ่นวายไปหมด เขาก็ไม่สะดวกเลยญาติโยมมันก็ไม่รู้จะทำยังไง นะ และพระธุดงค์ท่านก็เดินถึงวันที่4นี้แล้วจะไปล็อกตัวท่านไว้วัดป่าราภูคาถึงเดือนมีนา ก็ไม่น่าจะได้ ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงก็ ตกกระไดพลอยโจร นะเขาจัดเลือกตั้งแล้วก็ต้องว่าไปตามนั้น ก็เลยต้องขออภัยก็เลยต้องจัดงานวันศุกร์กับวันเสาร์ วันศุกร์คือวันที่6นะทำพิธีบรรจุ พระบรมสารีริกธาตุแล้วก็วันเสาร์ก็ยกฉัตรตั้งแต่เช้าเลย นะแล้วก็กลับได้วันอาทิตย์ก็มาเลือกตั้งได้ ก็เป็นเรื่องที่เราก็ช่วยเหลือสงเคราะห์ทั้งทางโลกทางธรรมให้เดินกันไปด้วยกัน อย่าหาว่า เราไม่สนใจทางโลกก็เลยเขาเลือกตั้งนี่ก็จะมาจัดงาน ตรงกับวันเลือกตั้ง จะไม่สนับสนุนให้คนมีประชาธิปไตยกันหรือยังไงเนี่ยก็จะว่าเอาได้ อยู่ในสังคมเนี่ยมันก็อยู่ยากญาติโยม คนสมัยนี้เขาไม่ได้ใช้ปากด่าเลยนะญาติโยมนะ เขาไม่ได้ใช้ปากด่าแล้ว เขาใช้อะไรโยม เขาใช้นิ้วมือด่ากันแล้ว นะกดปุ่มแป๊บแป๊บแป๊บก็โอ้โหยุ่งเลยญาติโยม แชร์กันไปยุ่งวุ่นวายไปหมดนะ อยู่ยากขึ้นนะฮะนะอยู่ยากขึ้น แต่ก็ไม่เป็นไรฮะก็ดีก็คนไหนมีเวลาก็ไป สะดวกก็ดีนะเราก็ได้มีโอกาสไปยก ฉัตรนะครั้งหนึ่งในชีวิตเป็นยอดสูงสุด แต่ถ้าไม่ได้ไปก็เดี๋ยวก็มาจบอธิษฐานกับไม้กับมือ นะจบกับไม้กับมือแล้วก็จับ แต่ต้องระวังบาดมือนิดนึงนะเขามี คมอยู่ก็ดูนิดนึงจับอธิษฐานกับไม้กับมือเพราะว่า อันเนี้ยอยู่ยอดสุดเลย แล้วเดี๋ยวพอยกไปแล้วเนี่ยเราไม่มีสิทธิ์ไปจับไปแตะไปต้องแล้วล่ะเพราะว่า เพราะอยู่บนนู่นสูงเป็นกี่สิบเมตรอุโบสถ3ชั้นนะเนาะ นะสูงเป็นหลายสิบเมตรคงไม่มีโอกาสได้ไปจับแล้ว คือตั้งแล้วก็ตั้งเลยอยู่งั้นเป็นร้อยวันพันปี เพราะเป็นสแตนเลสนะเป็นสแตนเลส นะส่วนพระบรมสารีริกธาตุอาตมาไม่ได้เอามาตั้งไว้นะ ไม่ได้เอามาตั้งไว้เพราะว่าเป็นของสูง ก็เก็บไว้ในอุโบสถ ก็จะอัญเชิญไป ใกล้ๆงานนะเพื่อที่จะบรรจุ คือพระบรมสารีริกธาตุที่จะอัญเชิญไปนี้ก็ หนึ่งได้รับมาจากสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชเจ้าวัดบวรท่านมีพระบรมสารีริกธาตุเยอะสมัยก่อน นะก็ขอรับประทานมาจากพระองค์ท่านส่วนหนึ่งแล้วก็เพิ่มขึ้นมาได้ พระธาตุนี้เพิ่มได้ถ้าเราบูชาดีๆ และอีกส่วนหนึ่งก็เป็นของที่หลวงพ่อจรัญให้ธรรมาไว้ตั้งแต่เป็นสามเณร หลวงพ่อท่านให้ไว้ก็เพิ่มมาเยอะเหมือนกัน ก็เอาสองส่วนนี้รวมกัน แล้วก็จะไปบรรจุที่ยอดอุโบสถนี่แหละ เมื่อวานนี้ก็ อาทิตย์ยอดก็มาจากอุบลราชธานี ก็เอาพระอบมาขอเหมือนกันบอกว่า จะเอาไปถวายหลวงตาเยื้อนหลวงพ่อเยื้อนนะ ที่ท่านไปช่วยทำถนนที่ชายแดน นะพอดีทหารเขาสร้างฐานขึ้นมาแล้วก็มีพุทธรูป เขาก็อยากได้พระธาตุไปบรรจุที่เกศพระ นะที่ยอดเขาก็เลยรับอาสา เราก็ดีใจว่าทหารเขาอยากได้ ก็เลยมอบให้ที่ยอดไป16องค์ เราก็จะไปมอบให้หลวงพ่อเยื้อนหลวงพ่อเยื้อนท่านก็จะ ไปบรรจุ ให้ทหารเป็นขวัญกำลังใจที่ ชายแดนที่ อุบลราชธานีที่เขารบกันเมื่อผ่านมานะ ก็ขอสุดท้ายแนะนำบรรดาญาติโยมว่า ไม่มีอะไรดีกว่าการฝึกสติ นะไม่มีอะไรดีกว่าการฝึกสติ เพราะสติจะทำให้เราแก้ปัญหาชีวิตได้ นึกถึงคำสอนหลวงพ่อจรัญ แม้จะผ่านมาหลายสิบปีแต่ไม่น่าเชื่อว่า ยังเป็นของใหม่เสมอ หลวงพ่อท่านบอกคำหนึ่งธรรมาจำได้ แม่นมากเลยท่านบอกว่าเศรษฐกิจตกไม่เป็นไร เศรษฐกิจตกไม่เป็นไร แต่ขออย่าให้จิตตก นะขออย่าให้จิตตกนะให้ มีสติประคองจิตไว้ ในยุคที่ท่านพูดนะมันเป็นยุค ฟองสบู่แตกประมาณปี 2540 กว่าๆตอนนั้นถ้าโยมเกิดทันโยมคงจะจำความได้นะฮะนั่นเนี่ยมันก็แบบคนก็ล้มละลายกันเยอะตอนนั้นนะ หลวงพ่อท่านก็พูดบอกเศรษฐกิจตกไม่เป็นไร อย่าให้จิตตกนะอันนี้มันก็มา ยุคนี้มันก็เศรษฐกิจมันก็เป็นแบบนี้ เราก็ไม่เป็นไรเราก็สู้กันไปนะขอฝากไว้ว่า เรายอมรับแต่เราไม่ยอมแพ้ นะยอมรับแต่เราไม่ยอมแพ้ นะรู้ให้ชัดตัดให้ไวมีสติ ควบคุมจิตนะชีวิตก็จะผ่านพ้นวิกฤตไปได้ ขออานุภาพแห่งกุศลคุณงามความดีที่ท่านทั้งหลายได้ บำเพ็ญในวันนี้ มีการให้ทานรักษาศีล เจริญภาวนาสวดมนต์เมตตาใหญ่ จิตใจเบิกบาน ขอจงสำเร็จเป็นพระปัจจัย ให้ทุกท่านสุขกายสุขใจ ได้ยกยอดฉัตรอุโบสถ ซึ่งเป็นของสูงนะสูงที่สุดแล้ว สูงที่สุดแล้วก็ขอชีวิตของโยมสูงขึ้นสูงขึ้น ด้วยหน้าที่การงาน สูงขึ้นด้วยทรัพย์สินเงินทอง สูงขึ้นด้วยคุณธรรมความดี สูงขึ้นด้วยสติปัญญาและกุศลในธรรมะ โดยทั่วกันทุกท่านเทอญ